สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ สายวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก สิบหก นะคะ มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะ อ่าลาวพัฒนา เข้าต่อกันกี่งวดแล้วทุกคน ส่วนมาก ถ้าไม่เข้าตัวเจาะหรือตัวที่แอดจับวินมาก็จะเข้าวิ่งลูดนะคะ เข้าหลายงวดแล้วนะ อ่างวดก่อนหน้านั้นก็เข้าตัวไหนนะ เก้าสองสองเก้า อืม เก้าสองสองเก้า งวดเมื่อกี้ก็ หกสองสองหก นะคะ อ่ะ มาดูของงวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าไหมนะคะ งวดนี้นะคะ ตัวเจาะของแอดก็คือ หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งกับสาม จับวินในตารางก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด สามหกหกสาม สี่เก้าเก้าสี่ นะ สี่เก้าเก้าสี่ อ่า หนึ่งสี่จะมาหรือเปล่านะ เบิ้ลก็จะมี เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคน ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า สามเก้าเก้าสาม นะคะทุกคน ตัวเจาะของแอดนะ สามห้าจะมาหรือเปล่าเนี่ย อืม สามห้าสามสี่สามหนึ่ง หนึ่งก็เยอะเนาะ จะมีเดี๋ยวนะ จะมีหนึ่งสี่หรือเปล่า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก โอเคก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่เน้นๆก็คือในเรื่องรูดหนึ่งกับสาม ตัวที่แอดชอบวันนี้ก็คือ อ่า สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ลองติดสามตัวนี้ไว้ดูนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า